สวัสดีครับคุณผู้ชมขอเราเข้าสู่ช่องนายพรานล่าเหยื่อนะครับ จะเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มาตกปลากันนะครับ นี่บ่อด้านข้างนะครับบ่อผมไม่รู้เหมือนกันว่าชื่อบ่อชื่ออะไรนะมันอยู่แถวบ้านผมแถวรังสิตนี่แหละไม่รู้นะครับวันนี้จะมีผลงานให้ FC ชมหรือเปล่าเพราะว่ามาในอากาศที่มันอากาศปิดนะครับ วันนี้ฟ้าเหมือนฝนจะตกนะครับ ต้องรอดูแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ว่าจะมีผลงานให้ FC ชมหรือเปล่าวันนี้จะแห้วหรือเปล่านะครับครั้งแรกเลยบ่อนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องนายพรานล่าเหยื่อนะครับก่อนรับชมคลิปไปตกปลากันนี่ดูบรรยากาศ เปิดหมายเปิดหมายใหม่เปิดหมายใหม่ ไม่เป็นไรพี่มัน ประมาณ2 โลพี่ได้แล้วครับคุณผู้ชม มาตั้งแต่9 โมงอ่ะตัวเนี้ยกว่าจะเจอ ปล่อยคืนไป ไป โอเคครับคุณผู้ชมคลิปนี้ก็พอสมควรนะครับ กว่าได้แต่ละคลิปเนี่ยผมพูดเลยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเฝ้าตั้งแต่เช้านะครับ วันนี้แล้วปลาแบบปลากินยากมากนะครับ อาจจะเป็นช่วงด้วยแบบว่าฝนตกเนาะวันนี้ แต่ก็ไม่แห้วนะครับ ได้ตัวหนึ่งปลาสวายน่าจะประมาณสัก 4-5 โลนะคือจะบอกว่าผมได้คนเดียวทั้งบ่อนะโอ้โหระดับนายพรานที่ไหนล่ะธรรมดาที่ไหนล่ะคนมองทั้งบ่อจ้าโอเคครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ช่องนายพรานล่าเหยื่อด้วยเนาะแล้วเราดู EP หน้านะครับเราจะไปตกปลาที่ไหนกันนะครับแล้วก็แล้วพบกันใหม่นะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย see you.